เชิญพี่น้องชาวไทยจะพาไปดูลู่ทางร่ำรวยทำอะไรถึงจะไปได้สวยวิธีคนรวยมันต้องมีคำพีอยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิถีรวยเอารวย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 
สวัสดีครับรายการคัมภีร์วิถีรวย
สวัสดีค่ะรายการคัมภีร์วิถีรวย
แม่รายการคัมภีร์วิถีรวยมานะครับท่านผู้ชมก็ต้องเห็นโอกาสเห็นช่องทางในการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แม่แต่เห็นหน้าคุณรัชนีแล้วอยากกินฮะ
เอ้า
อยากกินข้าว
จะมา
อยากกินข้าว
แหม ก็
อืม
พร้อม อยากจะนัดไปเลี้ยงไปอะไรก็บอกมาเลย
พร้อม
พร้อมตลอด
เหรอ
ว่างเสมอ
ไม่มีดึงเชงไม่มีอิดออดเอาไม่ว่างขอเป็นวันนู้นวันนี้คุณต้องโก่งราคาเล็กน้อยนะเวลาผู้ชายนัด
โอ้ สิบปีที่แล้ว สิบปีที่แล้วโกงอย่างนี้แหละค่ะ
อ่า เหรอแล้วเป็นไงฮะ
ค่ะ ก็ผลก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ <laughs> จะให้โกงไปทำไมล่ะ
อ่าอ่าอ่า งั้นจะพาไปทานอาหารครับไปเลยฮะไปเลยไปเลย
จริงเหรอ
โอ้โหเมื่อไหร่จะมาวะเนี่ยนัด ยืนรอจนเหนื่อยละเบื่อจริงๆเลย
บนอะไร บนอะไรคะ
โอ้โหดูแม่คุณดูแต่งตัว
ก็นัดกันจะไปกินอาหารชั้นสูงก็เหมาะหรือยังอ่ะ
โอ้โห
กลัวจะไม่หรูพอ
นี่ชุดอาหารชั้นสูงเหรอเนี่ย
ใช่ น่าจะเป็นภัตตาคงภัตตาคารอะไรชั้นสิบยี่สิบสาม
โอ้โห เอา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 โอ้ยสูงแน่นอนก่อนไปนี่นะ
อ่าฮะ
มันต้องมีกติกานิดหน่อยเออ
อะไรอีกอะ
นี่อาหารชั้นสูงเขาให้ทาแป้งก่อนไม่
ทามาแล้ว
ไม่พอไม่พอเขาให้ทาเชื่อดิ
<laughs> ไม่
เออเอาเอาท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 า
อ๋อเหรอเพื่อ เอาเหรอถ้างั้นกินไม่ไม่ได้เหรอ
เออ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทาทา ทา
<laughs> แม่แม่อยากได้อย่างนี้เหรอ
เอาตามใจนะ อ๋อตามใจนะคุณไม่ทาตามใจนะ
เพื่ออะไร
อาหารชั้นสูงมันจะเกาะ
เหรอ
เออ
<laughs> ชั้นสูงมันจะเกาะอะไรวะ
นี่นี่ เอ้ยเดี๋ยวพาไปไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไปพร้อมนะ
เออ เอาแล้วนี่อะไรอ่ะ
ฮะ
อะไร
นี่ที่ใส่อาหารชั้นสูง ไป
ชักชักแปลกๆแล้วนะเนี่ย
อ่ะตามมาตามมาตามมาระวังงูด้วยนะเฮ้ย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  เอามาตามมาตามมา โอ้ เอามันจะไปยังไงเนี่ยเฮ้ยโอ้ย
ลำบากไปไหมเนี่ย
จะลำบาก
โอ้ยใกล้ถึงยังเนี่ยเออ
เฮ้ยงูงู
อะไรเราไม่มีหรอกเออ
เฮ้ยมันเหมือนงูเลยไอ้ไม้ที่มันเหมือนงูเลย
ตกใจหมด เออถึงยัง
เออ เฮ้ยไปยังไงวะเนี่ยเฮ้ยไปยังไง
ถึงยัง เอาก็เอียงมาทางนี้สิเออเออ
ฮะ
เดินวินี้หน่อยสิเดินตรงตรง
มาถึงแล้วคุณรัชนีเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไหนไหนไหนเฮ้ย
เออเนี่ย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 
ไหน
เออเนี่ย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 อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ฮะ
โอ้โหไปยืนอะไรตรงนั้นเราแหมเวลามันสายมันต้องโดน
เดี๋ยว เอาไม้ออกก่อนแล้วหันมาคุยกันได้ไหม
ฮะ
เอาไม้ออกก่อนเออ
อ๋อ เอาเอาเอามาทางนี้มาทางนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นู่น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 เต็มเลยเต็มเลย
ไหน โอ้ยอันนั้นมันมันรังไข่นี่
ฮะ นี่เวลาแหย่นะคุณรัชนี
ต้องทำยังไงอะ
คุณอย่าให้มันนี่ไงแหย่ให้หลังมันแตก
แล้ว
มันก็จะไหลลงมานี่ถ้ามันมีไข่เห็น้ไหมเห็นไหม
โอ ยไข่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 
เห็นไหมเห็นไหม อ่า แต่คุณต้องระวังไม่ให้ไอ้นี่นะ
โอ้ ฮะ
มันเข้าไปข้างในนะ
ทำไมอ่ะถ้าเข้าไปในกางเกงทำไมอ่ะ
มันไปเจอรังใหม่แล้วมันจะไม่ออกมา อันนี้
โอเคเอามาดูสิ
เออนี่ได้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  เนี่ย
มี
มี
ทำไมมันมีแต่ตัวนะมันไม่มีไข่อ่ะ
พอได้แล้วล่ะพอได้แล้วล่ะ
เออ
มัน เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
นะ
โอ้ยผมว่า
ไม่เอาแล้วมันลำบากไปหน่อยบ้าง
เออเอาเอาเอาเท่าที่กินได้แล้วกัน
โอ้ย
นะเท่าที่พอกินแล้วกัน
โอ้ยโอ้ย
เออเอาตัวมดแดงแกงก็ได้ไปไป
คืน สักวาน ไปหาแย่ไข่มดแดง คืนสักสักวาน ไปหาแย่ไข่มดแดง
โอ้ย
ยังหิวยัง
หิวสิไปแหย่ไข่มดแดงก็แหย่ไม่ได้
แป๊บเดียว
แล้วจะได้กินไหมล่ะเนี่ย
เอาเอานี่เขามาทำอะไรกันเนี่ยกินข้าวเหรอ
มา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 ครับกินข้าวกันนะ
โอ้ยกำลังหิวพอดีเลยอ่ะ
เออ กินกิน
โอ้ย
กินกับอะไรอะคะ
อัน ทอดไข่ใส่ไข่มดแดงครับเนี่ย
ไข่มดแดง
เฮ้ย
ไข่มดแดง
ไปเอามาจากไหนนี่ผมไปหามานี่
เออ
ฮะ
อันนี้
ยังไม่ได้สักไข่
ไป
ไม่ได้เลย
เลย
แล้ว
มันเบิดย่ามแง่ไข่มดแดงแล้ว
อ๋อมันหมดฤดูแล้ว
เอาเหรอ
โอ้มันหมดฤดูแล้ว
เหรอ อ้าวแล้วพอพี่ไปเอามาจากไหนอะคะคะ
โอ้ยนี่ครับเสียดำรงผมนี่
โอ้ย
อ้าว
โอ้ย
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับปูกันนะครับ
โอ
เป็น้ใครเป็นใคร
เสียดำรงนี่เป็นคนคิดค้นวิธีการถนอมอาหาร
อ่า
นำเอาไข่มดแดงเกิดมาจากธรรมชาติเนี่ยมาบรรจุไว้ในกระป๋องเก็บรักษาได้สองปี
ไหนอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
ใช่ครับ
เอาไข่มดแดงมาใส่กระป๋องเฮ้ย
เฮ้ยมันมันอยู่ได้สองปีจริงเหรอ
ผมเคยเห็นแต่คนเขาเอาปลามาใส่กระป๋องเป็นปลากระป๋องใช่ไหม
เออหรือไม่ก็ผลไม้
เออเอาผลไม้ใส่กระป๋องเป็นผลไม้กระป๋อง
แต่นี่ไข่กระป๋องพร้อมกิน
เออ อ๋อนี่นี่นี่ให้เห็นนะฮะ
ให้เห็นแล้วครับ
ไหนเทหน่อยนี่พี่
นี่ เห็นเลยเห็นเลยอ่านี่เทเลยเทเลยเทเลยกินให้หมดเอามาให้หมดโอ้โหอุตส่าห์
อืม
โอ้
ไปหา
ย
โอ้ท่านท่านานี่นะคุณพี่ทั้งสองนะไปแย่ทั้งวัน
โอ้ เออ
ก็ไม่ได้กินหรอกครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
เออ
เพราะพี่คุณที่เอามาใส่กระป๋องหมดแล้ว
อ้าว อ๋อนี่ประมาณเท่านี้ขายกระป๋องละเท่าไหร่
กระป๋องละร้อย
ป๋องละร้อย
กี่ขีดคะตัวเนื้อมันอะ
อ่าร้อยกรัม
ร้อยกรัมก็หนึ่งขีดกิโลละพัน
โอ้
โลละประมาณพันคิดยังไงทำไมเอาไข่มดแดงมาใส่กระป๋องได้เออ
ถูกไหม
อ่าไข่มดแดงมันจะมีหนึ่งปี
ครับครับ
หนึ่งครั้ง
อ่า
ครับครับ
อืม
นะฮะเราทำยังไงถึงจะได้กินตลอด
อ่าอ่า อ่า
ไม่ใช่ว่าหนึ่งปีแล้วก็เรายังไม่ได้กินไข่มดแดงอยากจะทำยังไงก็ได้ขออย่ามันเน่า
อืม
อ่า
เออ
แล้วก็ทนุถนอมอยู่ได้นานที่สุด
ให้มันสดไว้ที่สุด
อ่าแล้วคิดนานไหมอ่ะกว่ากว่าจะได้
ปะ ก็ประมาณหนึ่งปี
โอ
ประมาณหนึ่งปีไปปรึก้ษาใคร
ปรึกษาคณะอาอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อ๋อครับ
มหามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขาก็ออกหนังสือมาให้ว่า
อ๋อ อืม
ทานแบบนี้เก็บได้อย่างนี้แบบนี้เขายังมีเครื่องมาให้ออยออกยากแล้วก็ไปไปขออยในประมาณสองปีที่จะได้
เหรอฮะ สองปีถึงจะได้
ใช่ฮะโอ้
โอ้ใช้เวลาทั้งหมดก็สามปี
อยอยนี่ต้องออกมามาวิจัยไข่มดแดง
ถูกต้องฮะ
ครับทีละไข่ทีละไข่ มาแบกอย่างผมนี่เปล่าฮะ
ไม่ถึงขั้นนั้น
ต้อง
เหรอ
สรุปว่า
มันมันยากมันมันยากมาก
มันยากมาก
ใช้เวลาอยู่ทั้งหมดสามปีถูกไหมคะกว่าจะได้เป็นไข่มดแดงกระป๋องออกมา
สามปีครับ ใช่ฮะว่ากันไป
พาไปดูหน่อยว่าพี่เขาทำยังไง
โอ้
โอ้มีโรงงานมีโรงงานอยู่
ได้ไหมคะ
มีโรงงานด้วยเหรอ
มีโรงงานครับ
เป็นเรื่องเป็นราวขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นเรื่องเป็นราวเลย
โอ้ยแล้วก็ไม่บอกแต่แรกปล่อยให้เราสองคนบุกป่าฝ่าดงดูดิ
เอาเอาไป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 
เออเนาะ
เอา
อันนี้คือโรงงานที่เราผลิตอัดกระป๋องเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับอันนี้เป็นโรงงานที่อัดกระป๋อง
อ๋อ
โอ้ยมีคนงานอยู่ด้วยนี่กำลังทำอะไรอะเนี่ย
อันนี้ทำอะไรครับ
ก็จะเอาไข่ล้างตอนนี้ขั้นตอนของที่จะเอาไข่มดแดงอัดกระป๋องแย่มา
ไข่มดแดงเนี่ยก็คือว่า เราก็รับซื้อใช่ไหมรับ
อ๋อ ค่ะ
อ่าใช่
ซื้อจากชาวบ้าน
ถูกต้องครับ
รับซื้อเข้ามากิโลละเท่าไหร่ฮะ
อ่าประมาณสี่ร้อย
โลละสี่ร้อย
ตอนนี้กิโลละห้าร้อยแล้วไม่ใช่
โอ้โห โอ้
โลละห้าร้อย
ใช่ตอนนี้
ชาวบ้านที่ไหนคะ
อ่า
อ่าตามอ่าภาคอีสานภาคเหนือ
อ่า
อ่าภาคกลางเขา
อ๋อ
ครับ
เขาเขาเขาจะส่งมา
แล้วเอามาที่ที่นี่คือคลองหลวงปทุมธานี
ถูกต้องครับเขาจะฟริกเขาจะอัดใส่กล่องโฟมแล้วก็
อ๋อ
แล้วใส่น้ำ
อ๋อ
ส่งมาช่องเย็นอ่ะ
แข็ง
อ๋
ใช่ใช่
ภายในกี่ชั่วโมงคะต้องมาถึงที่นี่
อ
อ่าประมาณห้ามเกินแปดชั่วโมง
ห้ามเกินแปดชั่วโมง
ถ้าเกินแปดชั่วโมงจะเน่าทิ้งไปเลย
พี่ดำรง
ครับผม
ทำไมต้องมีอ่างหนึ่งอ่างสองอ่างสามนี่มันคืออะไร
คืออ่างนี้เอาไว้ทำความสะอาด
อ่า
แล้วก็เอาไว้ล้างไข่มดแดงเพราะว่ามดไข่มดแดงมันจะมีกรดครับผม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นต้องล้างเอากรดออกให้เกือบ
ใช่
เอาแล้วใครเป็นคนบอกว่าจะต้องอ่างที่เท่าไหร่เดี๋ยว
หมด
มันตั้งห้าอ่างก่อนฮะ
ห้าอ่าง
หนึ่งสองสามสี่ห้าไปเลยแล้วถึงหก
ต้องห้าต้องห้าครั้งว่างั้นเถอะ
ห้าครั้ง ถูกต้องให้มันสะอาด
เป็นการวิจัยจากงานจากมอเกษตรใช่ไหมคะว่าต้องล้างห้าน้ำ
ใช่ฮะ
โอ้เหรอ
ใช่ฮะ
โอ้เปลืองน้ำแย่เลยนะ
เปลืองเปลืองเยอะ
เอ่อทำไมไม่หกน้ำรู้ไหม
เออ
มันสกปรกไงน้ำหกไม่ได้
อืม
พี่ก็เช็ดสิ
ครับผม
แค่ห้าน้ำพอ
ครับผม ก็ จากไข่ตัวเนี้ยมาเลือก
อ่าทางนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า อ่า
เอามาทางนี้นี่เจ้าหน้าที่กำลังคัดกำลังเลือกใช่ไหม
ใช่ใช่ฮะ
เลือกอะไรฮะเลือกอะไร
เลือกพวกเศษพวกอะไรออกต่างๆเนี่ยฮะมันจะมีพวกเศษไม้เศษอะไรอย่างต่างๆในลักษณะนี้
อ๋อพวกใบไม้อย่างนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ฮะพวกนี้เอาออก
มันเป็นธรรมชาติอะเนาะ
อ่า
ครับผมก่อนก่อนก่อนที่จะมา
นี่ต้องเลือกด้วยมืออย่างนี้เลยเหรอคะไอ้เครื่องแยกไม่ได้เหรอคะมันต้องใช้สายตามอง
ใช่ใช่ มัน ไม่ไม่ไม่ใช่เราก็ว่าไข่มันจะแตก
อ๋อ
อ่าไข่
อ๋อ
เครื่องมันไม่ทนุถนอม
มันจะแตก ใช่ครับผม
ต้องประคับประคองอย่าง
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ดีเลย
เครื่องถ้ามันมาตีไข่นี่แตกเลยนะลุงนะเออแล้วต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมลุงใช่ไหมลุงจับไข่มากี่ปีแล้วครับ
<laughs>
จับไข่มาเป็นสิบปี
เชี่ยวชาญมาก
เชี่ยวชาญจับยัง
ครับผม
เออ
ไงให้ไข่สบาย
เดี๋ยว
อ่า
พอแล้วลุงก็ขำจนทำงานไม่ได้แล้วเนี่ย
ครับ อ่าลงเออเออเอาพอคัดเสร็จเรียบร้อยไปไหนต่อครับพี่ดำรง
ครับ พอคัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเอาใส่กระป๋อง
ไหนใส่กระป๋องตรงไหนฮะ
อ่ากระป๋องกระป๋องอยู่ไหน
พาไปดูหน่อยพาไปดูหน่อย พอตักไข่ใส่กระป๋องที่ฆ่าเชื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาอะไรใส่ฮะต่อไป
เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็ตักน้ำเกลือใส่
อ๋อ
พอตักน้ำเกลือเข้าเสร็จแล้วก็ต้องมา
ทำไม
ไล่อากาศอีก
อ๋อ
อ๋อมันนึ่งอย่างนี้
ใช่
เพื่อไล่อากาศ
ใช่เพื่อไล่อากาศ
นึ่งในขณะเปิดฝาถูกไหมคะ
ใช่ฮะ
ใช้เวลานานไหมฮะ
ประมาณสิบห้านาที
สิบห้านาที
พอสิบห้านาทีเสร็จแล้วก็ เอาไปปิดฝา
ไปปิดฝา
ครับมีคนมีอันนั้นอันนั้นเครื่อง
อ๋อเรามีเครื่องปิดฝาใช่ไหม
ใช่ใช่ฮะ
จบแล้วยังคะ
อ่า
ยังฮะพอปิดฝาเสร็จแล้วก็เข้าตัวเครื่องฆ่าเชื้อตัวนั้นคือตัวตัวพระเอกนะฮะ
พระเอกเลยคือตัวฆ่าเชื้อตัวนี้นะฮะ
ใช่เขาเรียกว่าตัวรีคอสคือตัวฆ่าเชื้อ
โอ้ครับแล้วฆ่าเชื้ออยู่นานไหมฮะ
ประมาณหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง
ใช้ความร้อนหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดองศา
หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดองศา
ถูกต้องครับ
ครับไอตัวฆ่าเชื้อนี่คือตัวที่จะถนอมทำให้อาหารมันอยู่ยาวนานขึ้น
มันอยู่ได้อยู่ยาวนานขึ้น
ใช่ไหมฮะ
อืม
จาก เจ็ดวัน
อ่า
มันก็จะได้อยู่ประมาณสองปี
อือหือ
โอ้
นะฮะ
สองปีเลย
สองปีฮะ
โอ
ค่ะนี่นี่แปลว่าไข่ที่อยู่ในกระป๋องนี่มันสุกแล้ว
้ เออ
ที่ที่เราตัวฆ่าไอ้ตัวเนี้ยไล่ไล่อากาศมันสุกแล้ว
สุกทำให้ไข่
สุก
เออ
สุกแล้ว
สุกสุกเสร็จแล้วยังไม่พอนะเราก็ต้องเอาไปฆ่าเชื้ออีก
อ่า
ซึ่งก็แปลว่าเปิดปุ๊บ
ซึ่งมีความร้อนทุกขั้นตอน
ทุกขั้นตอนฮะ
อ่าไม่สุกให้รู้ไป
อ่า
<laughs> ครับผม
ไม่สุกให้มันรู้ไป
ไม่ต้องไปอุ่นไปเวฟไปอะไร
ใช่
คืออย่างนี้
อีกเลย
อ่าไม่ต้องฮะ
ไข่มดแดงเนี่ยเขากินสดเขาก็กินกัน
ใช่ฮะ
แต่บางคนท้องเสียไง
ใช่ฮะ
อ๋ออาจจะแพ้กรด
ครับ
ใช่
ความความเปรี้ยว
เพราะว่า ความความความเปรี้ยวของมันเยอะ
คืออันนี้ล้างกรดออกหมดเรียบร้อยแล้ว
เออ ครับ อ่าพอหลังจากฆ่าเชื้อในเครื่องฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อเสร็จเรียบร้อยปั๊บ
ใช่ อืม
ไปติดสติกเกอร์
ติดสติ๊กเกอร์เลย
ครับก็ส่งขาย
อืม
ก็ส่งขายไปครับก็มีแค่นี้แหละ
โอ้ โห ผู้สมองใสมากเลยพี่ดำรง
อ๋อรู้รู้ได้ไง
เออก็ดูสิฮะ
<laughs>
โอ้สุดยอดเลย อืม
ไปอยู่ทำไมใกล้ๆเราโอ้ย
หอมจังเลยอ่ะ
หอมก็รู้หรอกเดี๋ยวน้ำลายหยดล้งไปอืม
โอ โหอะไรอ่ะอะไรอ่ะพี่ดำรงเนี่ย
อ๋ออันนี้ก็เป็นลาบไข่มดแดงครับ
ลาบไข่มดแดง
โอ้ย
ครับผม
ว้ายไหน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 ขออนุญาต
<laughs> พี่ดำรงแห้มอยากกินมานานแล้ว
โอ
ครับ
นี่
มันสุดยอด
มันเหมือนไข่แบบ
มันสูง
เพิ่งแหย่มาจากรังใหม่ๆเลยอ่ะ
อ่าฮะครับปองเหมือนกันครับ
คงความสดอยู่
ครับผม
อืม
ได้ไม่น่าเชื่อนะ
ใช่ใช่ครับครับ
อร่อยมากอร่อยมากแล้วนี่อะไรฮะ
อืม
อันนี้คือเอ่อแม่เป้งฮะ
โอ้เป็นแม่ของไข่ครับ
เป็น
อืม
เป็นแม่ไข่มด
แม่ของมด
แม่ของมด
เออ
ชื่อแป้ง
ครับผม
อืม
นะฮะ
อ่า
อร่อย
อืม
อันนี้เราเราแยกเราแยกออกจากไข่ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะเพราะว่าแยกแยกแยกส่วนหนึ่งคืออันนั้นก็เป็นไข่ไปอัน
อืม
ทำไมมันอยู่ด้วยกันไม่ได้เหรอคะ
นี้ก็จะเป็นแม่เป้ง ก็มันเป็นตัวแม่ของมันใช่ไหมฮะเราเอามาแล้วไม่รู้ว่าจะทำไงเอามาคั่ว
อืม เออ
คั่วใส่เกลือไว้ใส่อัดใส่กระป๋องไว้เพราะตอน
อืม
โอ้
นี้เก็บไว้ไว้ได้อยู่สองปีเหมือนกัน
โอ้สองปีเหมือนกัน
อืมกลับมาวิธีเดียวกันเลย
ครับผม
อันนี้ก็ใส่กระป๋องทำเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ฮะ
แล้วนี่อะไรครับพี่
อันนี้แกงเห็ดเห็ดเผาะ
เห็ดเผาะ
เห็ดเผาะใส่ไข่มดแดงใส่ผักหวาน
ใส่ไข่มดแดงอีกแล้ว
ใช่ฮะ
โอ้แล้วเห็ดเผาะนี่
อ๋อ
อยู่ในกระป๋องอีกไหมฮะ
มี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 ในกระป๋องอยู่
เป็นเห็ดเผาะกระป๋องด้วยเหรอฮะ
ใช่ฮะ
โอ้นี่
โอ้
ผลิตด้วย
พี่ทำกี่กระป๋องเนี่ย
ทั้งหมดสามกระป๋องไข่มดแดงอัดกระป๋อง
อ่า
ไข่มดแดงกระป๋อง
อ่าแล้วก็แม่เป้ง
แม่แป้งอัดกระป๋อง
แม่เป้งกระป๋อง
แล้วก็เห็ดเผาะอัดกระป๋อง
เห็ดเผาะกระป๋อง
แล้วก็ทำความดี
ดีอะไร
ฮะ
ดี
คะ
ดี
ดีอะไร
ดีวัวแท้ๆเนี่ย
โอ
โอ้อันนี้คนเขาเรียกคนทำดี
้
ครับ
อืม
เพราะทำดีอัดอัดขวด
ทำดีอันกดไว้ครับ
และตลาดของเราอยู่ตรงไหนของพื้นบ้านพวกนี้คนทั่วไปทานเป็นหรือเปล่า
คนทั่วไปทานเป็นอยู่ส่วนมากคนต่างประเทศจะสั่งเยอะ
ส่วนใหญ่คือส่งออกเพราะว่าบ้านเรานี่พอจะหากินตามฤดูกาลได้ถูกไหมคะ
คือส่ง ใช่ฮะ
แล้วแล้วในประเทศล่ะคะขายทางไหนคะ
อืม
ทางอินเทอร์เน็ตฮะ
เหรอไม่
ครับ
อ๋อ
ได้มีหน้าร้านไม่ได้ขาย
ไม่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 มีหน้าร้านถ้าใครอยากได้ก็มาซื้อที่ในในบริษัทเลย
เอาแล้วเขาจะเข้าไปดูที่ไหนอ่ะในอินเทอร์เน็ตดูยังไง
ค่ะ
อ่าเข้าเข้าไปที่
ถึงจะดู
ดับเบิลยู ไทยสยามบุญพงศ์ ดอท คอม
ไทยสยามบุญพงศ์ไม่เห็น
ไทยสยามบุญพงษ์
ดอท คอม
มีอะไรที่เกี่ยวกับมดดงมดแดงเลย
<laughs> ครับผม
ตั้งชื่อให้มันเกี่ยวข้องกันหน่อยสิ
ก็ก็นั่นแหละฮะ
เออแต่ว่าก็มีคนรู้จัก
เออ
ก็มีคนรู้จักครับถ้าถ้าเกิดใครรู้จักเข้าคีย์เข้าไปเลยว่าไข่ไข่มดแดง
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อ
อัดกระป๋อง
พอถ้าพูดว่าคีไข่มดแดงปั๊บนี่จะเจอเลยไทยสยามบุญพงศ์
เจอเลยครับ ใช่ฮะ
เจอพี่ดำรงเลย
เจอผมเลย
ไม่มีเจ้าอื่นเหรอฮะคู่แข่งไม่มีเหรอฮะ
อ๋อ
ไม่มีครับไม่มี
ใครจะทำล่ะคุณผมยังไม่เคยเห็นเลยเนี่ยอ่ะ
กลัวเจ๊งใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่คือมันหายาก
เออ ไม่พี่กลัวเจ๊งไหมนะวันแรกที่พี่จะเอามันมาใส่กระป๋องเนี่ยไข่มดแดงเนี่ย
ผมไม่ได้คิดเลยครับเพราะว่าหนึ่งผมให้รายได้ของ ประชากรต่างที่ให้
ชาวบ้านที่เขาเก็บ
เขามีรายได้
ชาวบ้านใช่ฮะ
มาขาย
อืม
เพราะชาวบ้านเขาเวลาเขาเก็บมาเขาเก็บมาเยอะไม่ไม่รู้จะเอาไปทำยังไงมันก็เน่าทิ้งเสียไป
อ่า เออ
อืม
เสียดาย
อาเสียดายผมก็ให้ทางรับซื้อ
รับซื้อเลย
ครับ
ให้ทางอบตพวกอะไรประกาศในลักษณะนี้
อืม
โอ้เหรอ
อ่า
คือไอ้ไอ้โอกาสเจ๊งอะมันไม่เจ๊งเพราะอะไรรู้ไหม
แล้วขายหมดไหมอ่ะ เออ เพราะอะไร
คือหนึ่งมันไม่มีคนทำมาก่อน
สอง
สองมันของแพงทั้งนั้น
อืม
ครับ
แล้วคนอยากกินแต่ไม่รู้หาที่ไหน
ใช่ครับ
เหรอฮะ
อ่า
กี่ปีแล้วคะ
ก็ทำมาหนึ่งปีแล้วฮะ
หนึ่งปีเป็นยังไงบ้าง
ครับ ปีที่แล้วได้ห้าล้านกว่าบาท
โอ้
ยอดขายดีไหมครับนี่ยอดขายดี
อ่าขายขายขายดีครับ
ขายอันนี้อันนี้ดีวัวรู้แต่ไข่มดแดงยอดขายห้าล้านเลยเหรอ
อ่า
ใช่ใช่ฮะ
พี่
อืมแต่ผมเชื่อว่าออกรายการไปเนี่ยพี่ดำรง
ครับผม ครับผม
รวย
จะมีคนแบบซื้อเยอะมากบางคนอาจจะซื้อเอาไปขายต่อ
อืม ค่ะ ได้
อืม
มีราคา
ไหมคะ
อืม
ขายส่งให้เขาไหม
ไม่มีฮะของเราก็จะขายอยู่ประมาณร้อยยี่สิบบาท
นี่
อ่าถ้าถ้าเป็นขายส่งก็หนึ่งร้อยบาทครับผม
เขาก็จะได้ยี่สิบบาท
อ๋อ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าส่วนมาก ผมส่ง
คือถ้าไปต่างประเทศอาจจะขายได้แพงกว่านี้
ต่างประเทศหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
เออ
อ๋อ
นะครับ
อ่ะบอกเบอร์หน่อยครับพี่เผื่อใครเขาสนใจ
ก็ถ้าเกิดสนใจก็อย่าลืมกันแล้วกันนะครับนี่ตามเบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่งนะฮะ
ครับ
สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สองนะครับ
อืม
ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เออ
ศูนย์
พี่
พี่คะ
แปดหนึ่งครับ
ถ้าฟังอีกครั้งหนึ่ง
มันตั้งโต๊ะนี่ก็คล้ายๆอยู่แล้วพี่อยากจะฟังอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมัน
หวาดเสียวนี่จะมีอะไรมาหรือเปล่า
โอ้ ย
นะฮะดูตามนี้นะฮะเลยขึ้น
ครับ ขอให้ทุกท่านอยู่ในความสงบอย่าออกจากบ้าน
ครับ
ให้กินไข่มดแดงให้เรียบร้อยซะก่อน
อ่าครับอ่า
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณครับ
ครับผม
ลุยเลยดีกว่าเรา
อ่า อ่าครับโอเคครับผม
ทำซะหวาดเสียวเลยฟังอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ป้าดติโท
เป็นไงปาติโทเลยโอ้โห
สมังงายแท้นอ
ครับไม่ต้องไปปีนต้นไม้ให้ตก
ไม่ต้องไป เออ
นะฮะ
แล้วที่สำคัญไม่ต้องไปให้มดกัดแล้วมาอย่างนี้เลยนะคะนี่ร้อยหนึ่งจริงๆร้อยหนึ่งก็ทำแกงได้หม้อหนึ่งแล้วนะใส่ผักใส่อะไรเยอะไปเยอะๆ
อ่า อืม ครับ นี่ ก็แล้วแต่บางคนอาจจะทำได้หลายหม้อ
เออ ค่ะ
ถ้าหม้อเล็กๆไงหม้อกระจุ๋มกระจิ๋มถ้าหม้อใหญ่ก็อาจจะก็ขึ้นอยู่กับว่าบ้านคุณหม้อใหญ่หรือหม้อเล็กใช่ไหมมันก็
<laughs> อืม <laughs> ค่ะ
แล้วแต่หม้อ เออแล้วแต่หม้อนะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
เอาเดี๋ยวช่วงหน้าอีกธุรกิจหนึ่งน่าสนใจมากๆเขาสามารถจำลองเมืองทุกเมืองนะฮะมาไว้ในบ้านของเราได้
โอ้
อ่า
สักครู่ค่ะ
ต้องมีคัมภีร์วิถีรวย
ต้องมีคัมภีร์วิธีรวย เอารวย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 